สวัสดีครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เล่นโหมดเก็บคะแนน หมุนไม่เจอซะด้วย <laughs> รอสักครู่นะครับท่านผู้ชม อ้าว เจอแล้วนะครับ กระดานที่หนึ่งคู่ที่หนึ่งนะครับ กระดานที่หนึ่งคู่ที่หนึ่ง คู่แข่งเดินก่อนเราเดินหลังนะครับ ขึ้นไป ขึ้นสูงมา ไป ขึ้นมาน่าจะเป็นมาตรฐานนะครับตัวนี้ น่าจะเป็นมาตรฐาน ขึ้นมาแรงๆมาเลย มานี่เราตัดข้างนะครับ ตัดข้างขึ้นไป ว้าวตัวนี้ขึ้นมา ถ้าขึ้นนี่ไม่ได้นะครับ โดนต่อสามทันที เพราะฉะนั้นต้อง ขึ้นนี่ ต่อเข้ามา กินสองหรือเปล่า หรือกินหนึ่ง เอาละครับกินหนึ่งนะครับเขาเลือกกินหนึ่งเออไม่เลือกกินสองซะด้วยนะ ไม่เลือกกินสองซะด้วยนะครับผม อ้าว หลุดออกมาทางนี้หวังจะมาเข้าฮอต ต่อค้ำไว้ก่อนต่อนี้ไว้ก่อนตอนนี้ <coughs> มานี่ ขึ้นไป เอาละครับออกมุมไป ขึ้นไป ตัวนี้ ขึ้นมาทรงนี้ เบียดไป อืม มานี่ครับ เอาละทีนี้ขึ้นมา ไปยังไงดีเบียดไปเข้าฮอตครับผม แต้มนี้สูสีนะครับ ทั้งเขาทั้งเราพอๆกัน พอๆกัน อ้าว อ๋อเราเข้ากินนี่เขาก็แย่ได้เหมือนเดิม งั้นเราก็ลงไป แย่ได้เหมือนเดิม โดนจับกินแน่ๆครับ เราโดนแน่ๆขึ้นนี่ เราไปเรายังไปเข้าฮอตไม่ได้เพราะว่าเขาจะจับกินเรา ไม่หนึ่งก็สองแหละ เอาแล้วครับเข้าเข้าหนึ่งนะครับไม่หนึ่งก็สองเขาเข้าหนึ่งอุดไว้ก่อน อุดแบบเข้ากินด้วยนะครับ เอาขึ้นมา ขึ้นไป เขาไม่เดินหนีนะครับเขาเลือกอุดอ้าวตัดหางเราด้วย ตัดหางเราแล้วกินมาทางนี้เฮ้ยเราได้กินนี่หว่าเนี่ย งั้นเราไปนี่เลยนะครับ เราเข้านี่ ทีนี้เขากินมานี่เรากินไหนดีกินไปทางนี้ดีกว่า เราจ่อกินฟรีอีกตัวหนึ่ง เรา จ่อกินฟรีอีกตัวหนึ่ง อ่าเขาให้กินสองเลยเพราะว่าถึงหนีได้ก็แพ้อยู่ดีนะครับ ถึงหนีได้ก็แพ้อยู่ดี ขึ้นนี่ วิดีโอชุดนี้ผมจะเล่นมาตรฐานเดินก่อน เดินหลังห้าแต้มตัดข้างนะครับ เดินหลังห้าแต้มตัดข้างเดินก่อนมาตรฐาน ห้าแต้มตัดข้างทรงนี้หรือบางท่านเรียกอีแมะนะครับ ก็ไม่อยากใช้ว่าอีแมะเนาะมันเป็นคำที่ไม่สุภาพเท่าไหร่ <laughs> ไม่อยากใช้คำนี้นะครับ ไม่อยากใช้คำว่าอีแมะเท่าไหร่นะครับ เผื่อเอาไปลงโซเชียลโซเชียลมัน บางที เอ ไอ ระบบของแพลตฟอร์มต่างๆมันไม่ได้รู้ภาษากับเรานะ <laughs> มันถือว่าคำว่า e นี่เป็นคำที่ไม่สุภาพไปเลยนะครับ ก็ต้องผมขออนุญาตใช้คำว่า ห้าแต้มตัดข้างแล้วกันนะครับ ห้าแต้มตัดข้างนะครับ อันนี้เล่นมาตรฐานนะครับ พบกองโจร มานี่ ขึ้นนี่ <coughs> อืม มานี่ ขึ้นไป อืม ขังนี่เลย เราขึ้นสิบแปด สิบห้าไม่ได้นะครับเขาจะเดินสิบสอง สิบหกทันที อย่าไปเผลอเด็ดขาดอย่าไปเผลอขึ้นอย่างนี้นะครับเขาเดิน สิบสอง สิบหกนี่เรียบร้อยเลย ระวังให้ดีนะครับ แต้มทรงนี้ ดูค่อนข้างยาก มาแล้ว ขึ้นนี่ มาแล้วมาแล้ว อ้าวให้กินสอง ให้กินสองแล้วเข้ากินสอง เราอุดสินะอย่าให้กิน เรียบร้อยนะครับเกมนี้ นี่ครับหมดแล้วฝั่งนู้นหมดแล้วครับ มากระดานที่หนึ่งคู่ที่สองนะครับ กระดานที่หนึ่งคู่ที่สอง เดินหลังเราตัดข้างนะครับอ้าว โจรติดแล้ว ครับพี่เมื่อไหร่จะเดินเอามาแล้วนะครับ เมื่อไหร่จะเดินมาแล้วมาแล้ว ขึ้นนี่อ้าวอุตส่าห์จะตัดข้าง สงสัยจะย่อนะคนนี้ดูลักษณะแล้วเนี่ย สงสัยจะย่อ นั่นกองโจร ก็ไม่ได้เดินนะครับไม่ได้เดินตัดข้างนะครับ แบบนี้เราก็ต้องใช้แผนรับกองโจรไป ใช้แผนรับกองโจร ไปนี่ อ่า ไปนี่นะครับ รับกองโจร หลายๆท่านที่ติดตามผมจะเห็นผมเดินทรงนี้บ่อยมากนะครับ สำหรับรับโจรก่อน สามเหลี่ยมใหญ่แบบนี้นะครับ จะเดินนี่ก็ได้นะ แต่เดินเนี่ยเล่นยาก แต่ผมถนัดเดินแปดไปสิบสองมากกว่า หกมาเก้าก็ได้นะครับ <laughs> หกมาเก้าก็ได้ไม่ว่ากัน ใครถนัดหกมาเก้าก็เดินหกมาเก้า กินไปนะครับ โอเค กินมาตัวนี้ เดินหนี มานี่ เอาละทีนี้เราจะใช้หกมาเก้าบ้าง แล้วก็ขึ้นไปกดตัวนี้ เขากินมาเรากินกลับไปทางหมายเลขสามสิบเอ็ด เนี่ยครับ ถ้าใช้หกมาเก้าก็จะใช้ กรณีแบบนี้นะครับ ก็ได้เช่นกัน รอนี่ น้องหมาเห่าแล้ว <laughs> ต้องขออภัยสำหรับ เสียง แทรกเข้ามานะครับ อ้าว ปล่อยให้กิน อ๋อ เขาไม่เข้า เพราะว่าเขารู้ว่าเขาจะตายนะครับ ต้อง ปล่อยให้กินไปเลย หนีก่อน เอาละเว้ย ขบวนพยุหะ <laughs> มาแล้ว เสียงโห่ กาบเหเรือมาแล้ว ไปอุดก่อน มานี่ไป ดีนะไม่นานนะครับ ปกติจะนานกว่านี้นะ <laughs> ปกติประมาณ ห้านาทีได้ลองทีหนึ่ง อ้าวต่อเลย ไปนี่ หนีไปไหนก็ไม่รอดนะครับ เราฆ่าคืนอย่างเดียว ยี่สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบสาม ได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ ต้องยอมเรา ตานี้ต้องยอม เรียบร้อยครับ <coughs> เราเดินก่อน ไม่ได้ตัดข้างนะครับเมื่อกี้นี่เป็นเพราะว่าเขาขึ้นกองโจรมันตัดข้างไม่ได้นะครับอันนี้ก็จำเป็นเนาะ ต้องขออภัยสำหรับท่านที่ อยากเห็นตัดข้างหรือว่าอีแมะนะครับ มานี่ อันนี้น่าจะเป็นห้าแต้ม ลักษณะนี้น่าจะเป็นห้าแต้ม ไปเลยครับ <coughs> เราขึ้นก่อนด้วยทรงมาตรฐานนะครับ ขึ้นนี่ ด้วยทรงมาตรฐานนะเรียบร้อยครับแพ้ผมนะทรงนี้แพ้ผมนะครับ อันนี้เป็นแต้มซ้อมเขาเลยนะ ห้ามลืมเด็ดขาดสำหรับคนที่เล่นสามตัวเรียงนะครับ ห้ามหลุดแต้มนี้นะครับถ้าเผลอขึ้นแบบนี้คุณแพ้อย่างเดียวนะครับ มาดูปลายกระดานกันนะครับ อันนี้คือแนวทางหมากฮอต มาตรฐานกับสามเรียง อย่างดีเลยนะครับแต้มนี้ <coughs> จริงๆเขาไม่ขึ้นแปดมันสิบสองนะเขาต้องขึ้นสิบ สิบสี่ จะได้เดินได้ยาวๆกว่านี้ถ้าแบบนี้ยิ่งแพ้เร็วนะครับ แบบนี้ยิ่งแพ้เร็ว ถ้าขึ้นสิบสอง แปดมาสิบสองนี่ยิ่งแพ้เร็ว ถ้าเข้ากินนะ เข้านี่ อืม มานี่เหรอ มีจังหวะทิ้งร่มไหมกินฟรีๆเฉยๆนี่แหละไม่ต้องทิ้งลงทิ้งร่มหรอก อ้าวหนีนะครับท่านผู้ชมหนีเฉยเลย มานี่ จับกิน <coughs> ให้เลือกกิน เลือกกินมาทางนี้ ต่อเรา ดักนี่เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม <coughs> ยังไม่มานะครับ กดใหม่อีกทีหนึ่งอ้าวมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เราเดินก่อนนะครับ เราเดินก่อน <coughs> ขึ้นไปมาตรฐาน เอาละ ไป มานี่ ขึ้นไป อ้าว ขึ้นไป ไม่รู้ทรงอะไร เป็นกองโจร เป็นกองโจร เข้ามุม เข้าไหม เข้าไม่เข้า เข้าแล้วดีมากนะครับ <coughs> เป็นกองโจร ขึ้นนี่ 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 อ้าว ออกไปนู่นเลย ไปนี่ครับ ถ้าออกไปนู่นก็ไปนี่ เบียดกินฟรี หนี กินฟรีเราซะเนาะ กินฟรีไม่ได้นะ เดินหนึ่งมาห้า เราเดินยี่สิบสองสิบแปดเลยนะ <laughs> เสร็จเราเลยนะครับ เสร็จเราเลย ถ้าเดินคุณเดินหนึ่งมาห้า <coughs> แทรกเข้ามา แทรกกิน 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 หนี หนีก็ ถ้าไปนี่เขาคงจะต่อนี่ งั้นเราเดินเปิดกินฟรี เปิดกินฟรีหมายเลขสิบสี่ อันนี้ หนีไปนี่ ลงมากดดันตัวนี้ ไปนี่ เอาละครับ เขาหาทางเข้าฮอตจนได้ <coughs> ขึ้นนี่ ไป เราไปต่อเข้าฮอต เข้ามานี่ เราไปต่อเข้าฮอต เข้ากิน อ้าว ยอมให้กินฟรีๆเลย เพื่อที่จะให้ตัวเองได้เข้าฮอต ยอมให้กินฟรีๆ จับนี่ เอาละกินฮอตเรา <coughs> หนีไปนี่ จริงๆผมน่าจะเดินเก้าไปห้าสักก็จบนะครับ ไม่น่ามาจับกินเขาเลย เนี่ยครับ จะได้เล่นง่ายๆ อันนี้เล่นยากเลยทีนี้ <laughs> เล่นยากเลย ฆ่าฮอตไม่ได้นะครับ เล่นยากเลย จับนี่ มานี่ ขึ้นนี่ เขาจะฆ่าฮอต <coughs> ขึ้นมาจังหวะนี้ เข้ากิน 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 เดินให้กินหนึ่งตัว เพื่อสวิงอีกตัวมานี่ อ่า มานี่ปุ๊บ จับกินฟรี ขึ้นมานี่เราก็กินฟรีหนึ่งตัว <coughs> เราก็ได้กินฟรีอีกหนึ่งตัว <coughs> โอ้ย <coughs> เบื่อ กินฟรีอีกหนึ่ง กินอีกสองนะครับ <coughs> ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ สุ้มเสียงไม่ดีตลอดอาทิตย์นี้เลย โอเคครับ ไม่รู้จะได้ตัดข้างอีกไหมน่าขึ้นอย่างนี้อีกแล้ว <laughs> โอ้ย จะพากัน เป็นยังไงไม่อยากขึ้นสูงกัน คนหนึ่งอุตส่าห์จะซ้อมตัดข้าง เอ้า ตัวสรุปไม่ได้ตัดนะครับ เดี๋ยวคงได้ตั้งชื่อใหม่เป็นมาตรฐานแหละ เกมนี้ คงไม่ได้ตั้งชื่อเป็นห้าแต้มตัดข้างหรอก คงต้องเปลี่ยนเป็นชื่อมาตรฐานแล้ว <laughs> เพราะมีแต้มเดียวที่ได้เดินคือมาตรฐานนะครับ ส่วนตัดข้างได้เดินแค่เกมเดียวคือเกมแรกนะครับ ที่เหลืออีกสองคู่ไม่ได้เดินเลย ครั้นว่าจะตั้งชื่อเป็นตัดข้างก็ยังไงอยู่ เพราะมันมีได้ให้เห็นแค่เกมเดียวนะครับ มีให้เห็นแค่เกมเดียว สงสัยต้องตั้งชื่อเป็นมาตรฐานนะครับ เกมนี้ อ้าวโดนต่อ กินไป ขึ้นไป ขึ้นนี่ ลงนี่ เข้ากิน ปิด มานี่เขาจะมาทิ้งร่มนะครับเขาจะเดิน สาม สอง ยี่สิบเจ็ดให้กิน งั้นเราขึ้นไปปิดก่อน เขาจะมาทิ้งร่ม ถ้าเราเข้านี่นะเขาจะย้ายฮอต สาม สอง มายี่สิบแปดกินสามต่อทันทีนะครับ อันตรายมากแต้มนี้อย่าไปเผลอเด็ดขาดนะครับ ห้ามเดินสิบสี่ สิบแปดโดยเด็ดขาด สวยงามเขาเลย บางคนไม่ระวังนี่โดนจริงๆนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะครับ <coughs> เล่นหมากฮอตนี่ต้องระวังหน้าระวังหลัง เขาเรากินเขาได้เขาก็กินเราได้นะครับ ถ้าเราหนีเดินหกมาสิบ เขาต้องเดินสิบเอ็ดมาเจ็ดเข้าฮอตตัวที่สองซึ่งอันตรายมาก แต่ถ้าเราปล่อยให้เขากินกินหนึ่ง แล้วเราเดินเข้าฮอตจะดีกว่า นะครับ แล้วค่อยมาจับกินฟรีทีหลัง หมายเลขสิบเอ็ด คอยมาไล่กินฟรีทีหลัง นั่นแหละครับลงมาแล้ว เกมนี้เรา ดูไม่ดีไงไม่รู้ครับ ตอนนี้ ดูไม่ดี เอาละครับทีนี้ เราจ้องกินฟรี หมายเลขสิบเอ็ดอยู่ หนีไปแล้ว อ้าว จ้องกินฟรีหมายเลขสิบเอ็ด เอาแล้วครับได้กินคืนมาแล้ว สี่ต่อสี่นะครับท่านผู้ชม เอาละครับลากยาวถ้าเขาขึ้น ถ้าเขาเดิน ห้ามาหนึ่ง ห้ามาหนึ่งเราจะเดินสิบ สิบสี่นะครับ ค่าฮอตเลยแต่พอดีเขาเดินตัวนี้โยกมานะครับ เราก็เดิน สิบเก้าลงยี่สิบสามเลย เอาละทีนี้ สวิงฮอตมาฝั่งนี้ก่อน เผื่อมีที่เด็ด ขึ้นมานี่ จับขวางหน้า ฮอตเริ่มเดินยากนะครับ เบี้ยเขาก็เดินยากอ่าจับท้ายตัวนี้เอ้าตัวนี้ก็ง่ายๆเนี่ยเนาะ เดินสิบ สิบสี่เลยก็ได้เนี่ย ง่ายๆนะครับตัวนี้ ค่าฮอตไป เข้ากินก็ อืม จับนี่ก่อน กินมา ดักนี่พอดี อ่า เดินไหนก็ไม่ได้ครับทีนี้ ดักสองทางเลย เรียบร้อยครับ <coughs> โอเคครับผมขอบคุณครับ